ครับ
สวัสดีนะครับพี่พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่เดี๋ยว อืม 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 อุ้ยไลฟ์เหรอ
ครับ
หนึ่งสองสามมา
ครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ครับ
สวัสดีคร
ครับ
ับ
ับ
ครับ
อืม
ครับ
โอ้
ใช่ครับ
โห
ใช่ ใจหายมาก
ครับผมก็เอ่อรู้สึกรู้สึกอ่าดีใจด้วยครับผมที่ที่วันนี้ได้มาดู
ใช่ครับ อืม
อี พี สุดท้ายพร้อมๆกับทุกคนนะครับผม
ครับ
เหมือนเราเพิ่งดู อี พี หนึ่ง อี พี สอง พร้อมๆกับทุกคนที่นี่เลยนะแล้ว
อืม
อืม
ใช่ครับ
ก็อีกอีกแค่แบบอึดใจเดียวนะก็แบบ
ครับ
Final อีพีแล้ว
สุดท้ายแล้ว
ใช่เริ่มต้นเราก็เริ่มที่นี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
บทสรุปเราก็มาจบด้วยพร้อมกันทุก
จบที่นี่
ใช่ครับ
คน
ครับ
แล้วก็อีกที่สำคัญคือตื่นเต้นมากๆฮะที่ทุกคนจะได้รู้แล้วนะครับผมว่าบทสรุปของ
อืม
Two Worlds นะครับจะออกมาเป็น
จะ
เป็นยังไง
ยังไงครับ
ออกมาเป็นยังไงครับ
ใช่ครับผม
ใช่
โห
จำได้ครับ
โอ
โอ้โห
เป็น้ไงเป็นไง
มันเหมือนคนละความรู้สึกเลยครับ
อื
ครับ
กับตอน อีพี
ม
หนึ่งกับ อี พี สอง ที่เราเข้ามา
ใช่
แล้ววันนี้ก็วันสุดท้ายแล้ว last episode ของเรา วันนี้ตื่นเต้นมาก
ครับ
มาก ๆ เลยครับพี่อืม
ใช่ใช่ ใช่เป็นไงตอนที่ตื่นเต้นไหม
อืม โหถ้าตอน อี พี หนึ่งอี
ครับ
พี สองมันเป็นความรู้สึกที่แบบตื่นเต้นที่เราจะได้ดูผลงานชิ้นใหม่ที่เราตั้งใจทำ
ครับ อืม
ใช่
แล้วแต่วันนี้มันเป็นความตื่นเต้นที่เหมือนเราได้มาส่งแบบทุกตัวละครกลับไปด้วยไงครับแล้วก็ที่สำคัญคือได้ดูพร้อมกับทุกคนด้วยเนี้ย happy
ครับ ครับ ครับ
ใช่
มากๆครับ
ครับ
อ่า
เช่นกันครับผม
แล้วเป็นอืม
อุ้ย
โอ
ครับ
โอ้โห
น่าจะครบรถเลยนะวันเนี้
โอ้
้
ย
ไหนไหนไหนกันกันลองบอกซิ
อุ้ยเหรอครับ
อ่านิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ว่าวันนี้
โ
นิดหนึ่ง
ก็จริงๆ
ห
จากที่เห็นอาจจะมีการปล่อย trailer ไปบ้างแล้วใช่ไหมครับผมบอก
ครับ
ครับ
เลยว่าสิ่งที่คุณเจอมา หนึ่งถึงเก้า อ่ะความรู้สึกจะรวบยอดมาใน อี พี นี้ครับ
อื
ครับผม
มฮะ
ครับ
ใช่ครับโอ้โห
ครับคิดว่าคิดว่าจะออกมาแบบ
อุ้ย
อี พี เอ็ม อี ดี เอ็ม ใจครับผมแล้วก็จะรู้สึกอบอุ่นแล้วก็รู้สึกสมบูรณ์เติมเต็มแบบ
ครับ
ครับ
เติมเต็มความรู้สึกที่ที่ ที่โหยหาแล้วกันคิดว่าคิดว่า
ครับ
spoil หรือเปล่า
ออกมาแล้วจะสนุก ฮะ
spoil spoil หรือเปล่าครับ
อ้าวเออ
ทุกคนยังไม่ดูเลยอ่
เท่านี้ก่อนแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวไปดู
ครับผม
า
พร้อมๆกันครับ
เมื่อกี้เขาบอกว่าขอหนึ่ง
ครับ
react ถ้าจะสื่อถึง
ครับอ๋อหนึ่งแรกเหรอ
Final อี พี
โอเค
เราจะ react ยังไง
ได้งั้นเริ่มเริ่มจาก
เริ่มจาก
พี่ม่อนเลย
เริ่มจากม่อนเลย
คุณม่อน
ครับ
ถ้าเริ่มจากเริ่มจากการดีกว่า
reaction
เริ่ม
อ่ะ
เริ่มจากผมเหรอ
จากกันอ่ะ ครับ
เอ่อหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
โอเค
อย่างนี
ครั้บน้องนัทอ่ะน้องนัทอ่ะ
คุณนะครับ
เอาผมอ๋อ
อุ้ย
เออเป็นนั้นไป
อ๋อโอเค
ดีจนพูดไม่ออกเลยครับ
เลย
เฮ้ย
อืมครับ
เออ
น้องนัท
อ่ะ
อ๋อ
โอ้ย
อุ้ย โอ้โหก็
จับใจ
ชัดเกินนะอันนี้ชัด
อันนี้คือ
ดีจับใจ
เกิน
หิว
ครับฮะ
ฮะ ฮะ
ยังไงนะ
หิว
หิว
ไม่ใช่ มันอิ่มเอมอะ
เอาหิวเขาจับพร้อม
อ๋ออิ่มเอมอ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
ขอโทษโทษ
ไม่หิวแล้วอิ่มแล้วครับ
อ๋อโอเคเออ
อิ่มของผมก็แบบ เฮ้ย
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 อันนี้คือตกใจ
เจอผี
เซอร์ไพรส์
โอ้ยอ๋อ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
อ๋อ
ฮะ
ฮะอุ้ยอันนี้
อะไรนะ
เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
อะไรหาย
ตกใจพี่พัก
ก็ตกใจไปแล้วไงก็ฮาไง
อ๋อนึกว่า
อ๋ออันนี้
ฮัลโหล
หาหาเจอยังเจอ
เจอแล้วเจอแล้ว
ฮัลโหล
คำถามต่อไปเลยครับ
ครับ
ครับผม
อ่
โอ้ย
จ
า
ก็
ริงๆอ่ะผม
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราเราไม่รู้ว่าต้องต้องจิกหรือเปล่าแต่เราแค่
อืม
เออ
พูดว่า หนึ่งถึงเก้า รวบยอดมาอยู่ใน อี พี สิบ ครับ
จริง
ใช่ครับ
ผมว่าหนึ่งถึงเก้ามันว่านั่นแล้วอ่ะอันเนี้ยมันเหมือนเมนูที่ทำกับข้าวที่มันปรุงสุกที่มัน
อิ่มเอมแน่ๆ
อ่ะนี่คือเมนูที่พร้อมกินแล้วกัน
แบบว่า
พร้อมเสิร์ฟ
อ่าใช่ครับ
ครับผม
ครับ
อ่ะไม่ขนาดนั้นครับ <laughs> คือวันนี้ก็อาจจะเป็นเกือบเกือบชั่วโมงนั่นแหละครับปกติแต่แค่รู้สึกว่าความรู้สึกตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึง อี พี เก้าอ่ะมันจะรู้สึกมาแบบทั้ง fulfill เติมเต็มอิ่มเอมแล้วก็ตอบ
อืม
ครับ
คือคือมันจะเป็นการที่แบบตอบทุกคำถามใน อี พี นี้อีพี
ครับ
อืม
เดียวเลยครับแบบ
ครับ
ใช
ทุกค่นสามารถแบบเข้าถึงเนื้อเรื่องแล้วก็รู้จัก Two Worlds แล้วก็ทุกคนมากขึ้น
ครับ
ใช่ครับที่สำคัญ อี พี สิบของเรายาวมีความยาวเป็นพิเศษด้วยเรียกได้ว่า
ใช่
เสิร์ฟแบบทุกคนส่งท้ายแบบเต็มที่เลย
โอเค
เฮ้ย
ครับ
พอยวะเนี่ย
เฮ้ย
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 ไม่
ไม่ไม่
ไม่เขาบอก
พี่เขต
ไม่บอกได้
แล้วเขาบอกแล้วใช่
พ่อเขตเคยพูดแล้วผมก็แค่พูดตาม
แล้วนอกจากดู อี พีสุดท้ายได้เจอกับแฟนๆแล้วจะมีความพิเศษอะไรกับแฟนๆด้วยไหมคะเซอร์ไพรส์อะไร
อืม
อ่า
ผมมีอยู่
อ
ครับผม
แล้วครับผม
มีอยู่แล้วฮะทุกครั้งที่เรามาจัดงานกันที่นี่นะครับผมเรา
ืม
ครับ
ก็ต้องมีอ่าเขาเรียกว่า build up แฟนๆก่อนนะครับ
อ่
อ่
ผมให้ให้ให้
า
า
ให้ให้แบบ
ให้เตรียมพร้อม
สนุกแล้วก็เตรียมพร้อมไปกับ
ครับผม
อ่า
งานในวันนี้นะครับผมก็จะ
ครับ
ครับผม
มีมีโชว์เล็กๆน้อยๆจากพวกเราครับผม
ใช
แล้วผมบอกเลย่นะมันมีเซอร์ไพรส์ที่ที่แบบว่า
ครับ เฮ้ยโอ้ยใช่
มันมีเซอร์ไพรส์ที่ทุกคนจะต้องตื่นเต้นตื่นตาตื่น
ครับ
ผมว่าบางคนคาด
ใจครับ
ใช่ครับ
หวังแล้วแหละบางคนมีนึกแล้ว
อันนิดนึงละกันให้คาดหวังได้ครับ
แต่ เราจะได้มาแบบ
อืม
ใช่
มาลุ้นกัน
spoil นิดนึง
อ่ะ
เออ
คือตามหาผู้โชคดีแล้วกันครับ
เออ
เฮ้ย พี่มันเยอะเกินไปหรือเปล่า
อุ้ยเยอะเหรอ
ตรงนั้นบอกเอ๊ะทำไม
ผมมาเยอะไปป่ะ
อ๋อโอเคครับ
ผมผมไม่คุ้น
ทำไมผมไม่รู้เรื่องกูคนเดียว <laughs> โอเคเดี๋ยวคงรู้
อ่ะครับผมก็มีมีเซอร์ไพรส์กันแน่นอนใช
ใช่ครับ
ครับ
่ ครับ
ครับอืม
เอ่อ
โอ้อันนี้เรา
บอกไม่ได้
รอดูดีกว่าครับผม
เฮ้ยมันมี reaction ออกไปแล้วในแต่ละคน ให้ไปคิดดีกว่าว่า reaction ที่ออกไปเนี่ย สื่อถึงอะไร
อ่
ครับเอามารว
เ
า
ใช่ครับ
มกันครับ
ออครับผม
ผู้บริหารเขา spoil แล้วนะว่ามันจะมีเซอร์ไพรส์
อ้าว นี่
ตรงนี้แล้วแหละ
ที่ผมเลยไง เฮ้ย เมื่อกี้ที่ผมบอกผมคือเซอร์ไพรส์อะ
อ่า
นั่นเลยครับผม นั่นคือความเซอร์ไพรส์ที่ทุกคนจะได้ไปดูกัน
ครับผม
กว่าเซอร์ไพรส์นักแสดงทุกคนรู้ยังว่ามีเซอร์ไพรส์อะไร
มีมี
เอ้ยอันนั้นเราก็ยังไม่รู้
น้าเริ่ม
อย่าหลง
มีเอางี้มีเนื้อเรื่องเพิ่มเติมจากที่ทุกคนจะคาดไม่ถึงแล้วกัน
อ่า
โอ
ครับ
้
ครับผมประมาณนี้ประมาณนี้
ครับ
อ่ะ
ครับ
ครับ
ผมก็คาดไม่ถึงละ
ครับ
ผมก็คาดไม่ถึง
ใช่ใช่
<laughs> ตอนนี้เริ่มคาดไม่ถึงเองละ
รู้สึกตื่นเต้นไปแล้วมากๆครับที่จะได้ดูครับ
เออ เออใช่ใช่ใช่
ถ้าอย่างนั้นมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วอยากได้แบบเอ่อเอ่อซีนประทับใจของแต่ละคน
อื
โอเคครับ
ม
ครับ
เริ่มจากพี่ม่อนละกันครับซีนที่ประทับใจครับ
อืม
ซีนที่ประประทับใจเป็นซีน อี พี เก้า
ครับผม
เป็นซีนที่แบบว่าตกหลุมแล้วก็ไปช่วยไปช่วยเจ้า
อ่า
จริงจริงๆมันมีมากกว่านี้แต่ว่าอยากให้ไปดูในนี้
อ่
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 า
า
า
ตกหลุมรักก็สิ
เฮ้ย
ไอเรื่องตกหลุมรักมันมันแน่นอนอยู่แล้วครับ
อืม
เอา
อ๋อไม่ได้เลยชงให้ไม่ได้สักนิดนึง
ตายละ
ครับผม
ครับผม
ก็เออแหมไปไม่ถูกเลย
ฮะ
ครับก็เอ่อ
ครับ
อี พี ที่ผมประทับใจมากที่สุด
ครับ
ผมเลือก อี พี นี้แล้วกัน
เฮ้ย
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 อี พี สิบเหรอ
ครับ
ซีนไหนครับ
เขาเขาถามว่าหนึ่งถึงเก้า
อืม
อี พี ไหน
อ๋อ
หนึ่งถึงเก้า
อันหนึ่งอ่ะอันหนึ่งถึงเก้าก็ได้
อ๋อขอ ขอโทษทีนะครับทุกคน
โอเคจะได้
อ่าโอเคผมเลือกอันนี้อ่ะถึงหนึ่งเก้าก็ขอเลือกตกหลุมแล้วกันฮะ
อ่าหนึ่งถึงเก้าไปก่อน
อ่
เอ้ย
เพราะว่ามันคือ
า
ทำไมอ่ะ
จุดเริ่มต้น
ครับ
ที่เราเริ่มตกหลุมและมันเป็นตกหลุมแบบที่พี่แม็กบอกจริงๆ
อืม ครับ อืม
โอเค
เฮ้ย
แล้วสรุปตกหลุมหรือยังครับ
ตกแล้วครับ
เอ้ย
เอ้ ย
จบเดี๋ยวตรงนี้มีเป็น
ครับ
จบครับ
คู่ๆนะ
ก็ตกจนเกิดเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมาครับ
เดี๋ยว เป็นอ๋อ
ฮะ
นิดนึงแล้วกัน
เอ้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวรอข้างในดีกว่า
ย
อ๋อโอเคครับผม
เออ
ฝากเพลงด้วยนะครับน้อยนิด
โอเคครับ ครับผม
ครับ
ไม่แน่นอนเพลงเพราะมากครับเพลงของ
ขอบคุณครับพี่
อ่ะ
น้องๆ
ขอบคุณครับ
คุณละครับ
ครับผมอีเอ่อซีนที่ผมชอบมากที่สุดก็คือซีนที่น้องครามพา
ครับ ครับ
ไทยขึ้นไปบนดาดฟ้าเพื่อจะไปดูรูปที่น้องครามวาดให้ครับเป็นซีนประทับ
โอ้ครับ ครับผม
อืม
ใจมากฮะแล้วก็เป็นซีนที่เหมือนกับ
เอาที่แกลเลอรี่ผมมานะ
น้องครามตัด ใช่ครับ ครับ ซีนที่น้องครามตัดสินใจ
<laughs>
ตอบตกลงในการขอเข้าพิธีแลกกระดูกด้วยกันครับผมเป็น
อืม
ครับ
อืม
ซีนที่เหมือนกับว่า
น่ารักมาก
ทำให้ไทย มีความสุขมากๆครับผมก็เลยเลือกซีนนี้ครับ
อืม
ครับ
ส่วนของนั้นจะชอบซีนใน
ครับ
อี พี หกครับเป็นซีนที่พี่ไทยคุกเข่าขอคามแต่งงาน
ครับ
อ่า
อุ้ย ขอคามทำพิธีแลกกระดูกครั้
แลกกระดูก
โอเ
งแรกครับ
ครับ
ค
เพราะว่า คือรู้สึก
ก่อนตุย
<coughs> ก่อนตุยด้วยแล้วก็รู้สึกว่า
ครับ
ในโลกที่สองแบบระหว่างพี่ไทยกับน้องคามมันเป็นความรักที่
ครับ
ครับ
บริสุทธิ์มากๆครับแล้วก็รู้สึกว่าตอนอยู่ในซีนแบบเราสัมผัสถึงอารมณ์ความรักที่แบบส่งต่อให้กันมากๆครับก็เลยก็เลยชอบซีนนี้ตอนที่ดูครับ
ครับผม ครับ
ครับ
อืม
ครับของผมก็
ฮะ
อ่ะ
ชอบซีนที่ได้เคลียร์ปมของคุณฟ้าสักที
อ่
อืม
ครอบครัวตัวเองจะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไปหมดเลยนะ
า
ครับ
ตามมาช่วยนู่นนี่นั่นไปหมดเลยใช่ครับรู้สึกว่ามันเอ้ยอะไรอ่ะ
ใช่ ครับตัวปัญหาของเรื่องครับ
อุ้ย
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
เฮ้ย
อ่านะครับก็นั่นแหละครับก็ประมาณนั้นชอบ
ต่อเลยครับต่อเลยครับขอโทษครับ
อี พี เจ็ดแปดช่วงนั้นครับ
ครับ
อืม
ครับ
เพลงประกอบซีรีส์
เป็นเอ่อเป็นเพลงที่เป็นเพลงของเราสองคนครับผม
อื ม
ครับ
ครับ
นะครับก็ฝากเพลงน้อยนิดมหาศาลด้วยครับ
อืม
ไม่ได้ประกอบซีรีส์เลยแต่ว่าแทรกเข้ามาโปรโมททุกครั้งเลยครับผม
จริง แต่ก็เหมาะนะ
น้อยนิดมหาศาลของน้องน้องชายผมครับ
ได้ฝากด้วยนะครับเพลงพี่พี่
ขอบคุณครับพี่ชายขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช
ผมนะครับ
ครับ
่
น้อยนิดมหาศาลครับ
แต่เพลงซีรีส์ของเราก็ดีเหมือนกัน
ครับ
ใช่
อืม
เพลงของเราสองคนกับสามคนไม่เกี่ยวเลยเหรอ
ใช่
อืม
พอดีว่าฉันโชคดีเหลือเกินนะครับผมแค่นี้ละกันไปฟังกันต่อ
ปล่อยไปแล้วไง
ใครไม่งงก็จะงงเหมือนผมนะครับ
ไม่เรื่อง
อ่าครับ
อืม
ครับ
spoil เพลงครับผม
ครับผม
ครับผม
เอ
ครับ
โซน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 
บอกแล้วครับนอกจากตัวปัญหาในเรื่องก็จะเป็นตัวปัญหาในชีวิตจริงด้วยครับผม
เฮ้ย คุณเอาเลยเหรอ
<laughs>
เอามาพูดเล่นครับพูดเล่นครับเราวันนี้เราไม่อยู่กันนะ
อีกแล้วนะสองแล้วนะวันนี้
ครับ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นน้องฝากแฟนหน่อยกันเนาะอีกไม่กี่นาทีจะได้
อืม
ครับได้ครับ
ครับ
ก่อนอื่นนะครับผมก็ขออยากขอบคุณแฟนๆทุก
อืม
ขอบคุณครับ
คนมากๆนะครับที่ support พวกเราตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง อี พี นี้เลยนะครับผมวันนี้ก็มาถึงบทสรุปของ
นะครับ
Two Worlds แล้วนะครับผม Two Worlds Last Episode นะ
ครับ
ครับ
ครับผม Final อีพีแล้ว
อืม
ครับผม
ก็อ่า
อีกหนึ่งชั่วโมง
ใช่ครับอีกไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง
ใช่
ครับ
นะครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะครับที่ได้มาร่วมชมกับพวกเราในวันนี้นะครับผมก็ทุกๆคนคือกำลังใจที่ดีกำลังใจที่ดีของพวกเรามากแล้วก็ขอบคุณมากๆแล้วก็รักทุกคนมากเลยครับ
ครับ
ครับ
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
ครับก็อยากจะขอบคุณทุกคน
ผม
ใช่ครับ
มากๆเลยที่วันนี้แบบมาช่วยกันส่ง Two World ไปกับบทสรุปไปพร้อมๆกันนะครับแล้ว
ครับ
ฟังพร้อมกันเนาะ
ก็ใช่แล้วก็ขอฝากแฮชแท็กวันนี้ด้วย
ครับ
ครับ
นะครับ Two
ครับ
World Final อีพี
Worlds Final อีพี นะครับ
ครับผมมา
ครับผม
ผมก็
เล่นกันด้วยนะครับผม
ใช่ก็ช่วยช่วยกันนะครับ อี พีสุดท้ายแล้วเย่
ครับ
ครับผม
ครับผมอยากให้แฮชแท็กวันนี้แบบว่า
พุ่ง
ใช
คนพูดถึงเยอะๆเลย่นะครับ
ครับ
แบบตอนสุดท้ายแล้วเนาะ
ใช่
ใช่ครับ
อืม <chuckles>
ครับ
ก็สามารถรับชมได้นะครับผมนะ
อ่าใช่
ทางไหนครับพี่บัก
สามารถรับชมได้ อันนี้เลยตอนนี้ก็คือในโรงภาพยนตร์กับพวกเรานะครับพร้อมกันด้วยกันแล้วก็ที่ไอชีอีเท่านั้นนะครับ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ครับผม
ชมพร้อมกันเลยจริงๆครับ
อืม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวขอนิดนึงวันนี้ครบรอบสองปีฮาร์ดดิสให้
ครับ โอ
เฮ้ย
เฮ้ย
้ใช่ครับผมวันนี้ก็เข้ามาในช่วง
อืม
ไม่หลบก่อน
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อยู่ด้วยกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อน
วงอย่าเพิ่งแตก
ครับ ครับวันนี้ก็เป็นช่วง
อ๋อผมผมเป็นฮาร์ดดิสก์อยู่แล้วผมรอฟัง
ใช่ครับ
อ
เลย
อ่าเขา
่าโอเค
สองปีแล้วยังไงฮะ
โอเค
คุณกัปตันกันครับ
ครับวันนี้ก็อยู่อยู่ในช่วงครบรอบสองปี Hard Disk นะครับผมก็ ดีใจมากๆนะครับที่มีทุกคนคอยเคีย่งข้างคอยอยู่รอบๆพวกเราเนอะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆแล้วก็เป็น
ใช
เป็นคนที่คอย
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
คอยเติมเต็มความความแบบคอยเติมเต็มของกับพวกเราจริงๆครับผม
ใช่ครับแบบ
ครับ
เอ่อมีทุกคนเลยมีพวกเราในวันนี้ด้วย
ว่า แบบมาถึงวันนี้ผ่านไปสองปีแล้วยังนั่งคิดถึงแบบวันที่นัดกับพี่แม็กนั่งคุยกันว่าเฮ้ยเราจะเอาชื่อยังไงให้แบบครอบครัวเรา
ใช่ ใช่ เอาชื่ออะไรดี ใช่ครับ
อุ้ยมีความคิดความ
ดีนะจนแบบ
ครับ
คิดถึง
ได้เป็น Hard Disk This Heart นะก็ตอนนี้ก็สองปีแล้วก็แบบโอ้โหแบบรู้สึกว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็แบบคอย
ใช่ ครับ ครับ
support กันทั้งทางใจแล้วก็โอ้โห
ใช่
อืม
มากๆครับน่า
ครับ
ครับผม
รักจัง
ครับผมขอขอบคุณ Hard Disk ทุกๆคนนะครับผมที่มาอยู่ใน
อืม
This Heart ของพวกเรานะครับนี่ได้มาได้มาได้มา
อ่า ซื้อซื้อชอบครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
เกิดไปเปล่า
อืม
อ๋ออันนี้คือฮาร์ดดิสเหรอคะ
ด้วยครับเกลือที่ว่าเค็มยังหวานได้เออ
อืม เอ
เฮ้ย้เอาเลยเหรอ
ยเอาเป็นฮาร์ดดิสเหรอ
แล้วเราอ่ะ
ไม่ละ
เราสองคนอ่ะ
เราสองคนเป็นดิสฮาร์ดคือเรากันนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปอยู่ครับผม
ก็ไป ดีทาร์เหมือนกันครับ
ได้เข้าไปอยู่ในดีทานะ
ได้ครับ
ครับผม
ปล่อยคนนี้ไว้คนเดียวนะไม่คนนี้ไม่ต้อง
ได้เลย
ได้ครับ
เข้านะ
ครับ
ครับขอบคุณทุกคน
แกงแกง
ครับ
ครับ
แกงครับขอบคุณ
ผมคร
คร
ับ
ครับขอบคุณคัรับ
บ
ครับ
อืม
ตรงกลางก่อนนะ
อืม อืม
งั้นทางซ้ายก่อนแล้วกัน
อ่ะทางซ้ายทางนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ ครับ
เย้
โอเคมาตรงเหยียบมาหน่อย
อืม <laughs>
มาตรงกลางตรงกลางครับ
ครับ อืม
ตรงกลางนะครับ
ครับ ครับ
ไหนครับ <chuckles>